คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปพบกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสุดล้ำจากแดนมังกรอีกเช่นเคยนะครับ จากค่าย byd ซึ่งมาในรุ่น Han นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีแรงม้าถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า และมันสามารถทำระยะทางได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยเจ้ารถ byd Han คันนี้เป็นรถเก๋งซีดานสัญชาติจีน ได้เปิดตัวออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และเจ้า byd Han คันนี้ออกมาให้เลือกถึง สอง เวอร์ชั่น ได้แก่ระบบไฟฟ้าล้วนและระบบ Plug-in Hybrid โดยทางค่าย byd นั้นตั้งใจผลิต byd Han ออกมาแข่งขันกับรถ Tesla Model สาม ที่ผลิตขายในประเทศจีนณขณะนี้ นอกจากนี้ byd Han จะแข่งขันในประเทศตัวเองแล้ว ล่าสุดได้ประกาศว่าจะเข้าไปทำตลาดในยุโรปอีกด้วย byd Han จะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวถึง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ ส่วนในด้านของขุมพลังเจ้า byd Han นั้นจะมีทั้งการขับเคลื่อน สอง ล้อและขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับเรามาดูระบบการขับเคลื่อน สอง ล้อ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ในเวลาแค่ เจ็ดจุดเก้า วินาที มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุถึง หกสิบห้า กิโลวัตต์ และมันสามารถทำระยะทางได้ถึง ห้าร้อยหก กิโลเมตร และอีกรุ่นหนึ่งคือเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ จะสามารถทำระยะทางได้ถึง หกร้อยห้า กิโลเมตร ส่วนขุมพลังการขับเคลื่อน สี่ ล้อนั้นจะมาพร้อมกับการขับเคลื่อนล้อหน้าที่มีกำลังส่งถึง สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และล้อหลังกำลังส่งอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า รวมกันแล้วกำลังส่งจะถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ความจุแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ทำระยะทางได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาแค่ สามจุดเก้า วินาที ซึ่งรถคันนี้ถูกยกย่องให้เป็นรถไฟฟ้าที่เร็วแรงที่สุดในประเทศจีน ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นระบบ Plug-in Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที่จะมาพร้อมกับกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เมื่อทำงานร่วมกันจะมีแรงม้าถึง สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ในเวลา สี่จุดเจ็ด วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด สิบห้าจุดสอง กิโลวัตต์ ส่งพลังงานในโหมดไฟฟ้าล้วนจะให้ระยะทางได้ไกลสุดอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กิโลเมตร ส่วนเรื่องระบบในการชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น การชาร์จนั้นรับรองระบบ ดี ซี Fast Charge ส่วนภายในห้องโดยสารของ byd Han คันนี้ออกแบบด้วยโทนสีดำเน้นความเรียบง่ายนะครับ และมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว รับรองการควบคุมผ่านฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆได้อย่างเพลิดเพลิน และมาพร้อมกับม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่แสดงถึงสถานะเลขไมล์และสถานะการใช้งานของแบตเตอรี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่าง byd Han นะครับ ที่จะสามารถสู้คู่แข่งอย่าง Tesla Model สาม ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไป หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผมเอเรเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ